เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะซ้อมยาวมากเลย เสาร์จะปั่นจักรยานแบบ 3-4 ชั่วโมง วันอาทิตย์มาวิ่งอีก 3-4 ชั่วโมงอะไรพวกนี้ มันก็ค่อนข้างหนัก คนที่จะซ้อมไตรกีฬาระยะต่างๆแบ่งกันยังไง พี่ว่าพูดรวมๆคือดูที่ชั่วโมงการซ้อมต่ออาทิตย์ต่อสัปดาห์ยิ่งระยะไกลเท่าไหร่เราก็ต้องมีชั่วโมงการซ้อมที่มากขึ้นเท่านั้นเอายกตัวอย่างง่ายๆพี่ว่า คนที่เริ่มต้นระยะสั้นเนี่ยซ้อมได้มีเวลาสักเอา 5-8 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ก็ตีซะว่าวันละชั่วโมง ในการซ้อมก็สามารถทำได้แล้วแต่ถ้าจะเป็นระยะไกลเลยเนี่ยมันอาจจะ 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยเพราะว่าการซ้อมระยะไกลมันจะมีปั่นยาวกับวิ่งยาวในทุกอาทิตย์ดังนั้นเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะซ้อมยาวมากเลย เสาร์จะปั่นจักรยานแบบ 3-4 ชั่วโมง วันอาทิตย์มาวิ่งอีก 3-4 ชั่วโมงอะไรพวกนี้ มันก็ค่อนข้างหนัก พี่ชอบไปเวลาไปแข่งเมืองนอกอ่ะมันแบบคือทั้งเมืองเขาปิดเลยนะ เหมือนส่วนมากเขาจะแข่งวันอาทิตย์แล้ววันอาทิตย์เมืองนอกอ่ะเขาไม่ทำงานร้านช้อปปิ้งอะไรก็ปิด ดังนั้นมันจะเป็นอย่างเดียวที่มันเกิดขึ้นในเมืองอ่ะคนก็จะออกมาเชียร์ข้างถนนออกมานั่งกินแบบมีบาร์บีคิวอะไรเงี้ยพี่ว่าประทับใจที่สุดน่าจะเป็นที่ Lake Placid ที่นิวยอร์ก อันนั้นพี่ไปแข่งระยะไอรอนแมนระยะไกลระยะเต็มเลยอ่ะก็ คือเขาเหมือนเป็นเทศกาลประจำปีเพราะว่าในเมืองเขาเป็นเมืองท่องเที่ยว ซึ่ง มันไม่มีอะไรเลยมันมีแบบมี lake ทะเลสาบใหญ่ๆอันนึง แล้วก็จะมีแบบพวกบ้านที่บ้าน summer ที่เวลาฝรั่งเขาเอาไว้อยู่กันสัปดาห์นั้นดีกว่า จะเป็นช่วงที่นักไตรกีฬาจากทั่วโลกมาเขาก็จะแบบทุกคนจะแบบหุ่นแบบผอมๆแบบมีกล้ามเนี่ยแล้วก็เดินกันในเมือง แล้วก็เราเข้าไปร้านไหนแบบ ร้านอาหารร้านขายของอุปกรณ์กีฬาพวกเนี้ยเขาก็จะดูคือพอเราไปที่เมืองเราลงทะเบียน เช็คอินแล้วว่าเรามาแข่งเราจะได้สายรัดข้อมือใช่ป่ะแล้วก็เราเดินเข้าไปร้านไหนที่มีสายรัดข้อมือโชว์ให้เขาดูเนี่ยเขาก็แบบลดให้เลย 10% 20% อะไรเงี้ย ทั้งเมือง เป็นแบบเขาให้ความสำคัญกับกีฬามากใช่พี่ว่าอันนี้สำคัญ มัน คือน่าจะเอามาเป็นแบบอย่างในบ้านเราเรื่องการให้ความสำคัญกับกีฬานะ